ชื่อเพลง เหตุแห่งทุกข์นั้น ทำนองสนุก จำง่าย จังหวะคล้ายกับ จับปูดำ หรือ ช้างช้างช้าง เหตุแห่งทุกข์นั้น เราต้องเข้าใจ ไม่ใช่อะไร อยู่ในใจเราเอง เพราะตัณหาพา ให้วุ่นวาย อยากนั่นอยากนี่ ใจเลยไม่เย็น กามตัณหา อยากเสพของดี รูปรสกลิ่นสี เอาให้สุดไปเลย ภวตัณหา อยากเด่นอยากดัง วิภวตัณหา ไม่เอาอะไรทั้งนั้น ไม่เอาอะไรทั้งนั้น คือแบบว่าเบื่อ ไม่อยากเจอเรื่องเหลือ ให้ใจขุ่นมัว ไม่อยากเจ็บ ไม่อยากจน ไม่อยากกลัว อยากให้หายไปชัวชัวนั่นแหละ วิภวะ บางคนไม่อยากแก่ ไม่อยากพลาดหวัง ไม่อยากเจอคนเกลียด ไม่อยากฟังคำด่า ตัดใจตัดโลก อยากลบปัญหา อยากให้หายไป เรียกว่าวิภวตัณหา เหตุแห่งทุกข์นั้น ต้องรู้ให้ทัน ใจมันฝันจนหลงทางไกล ถ้ารู้เท่าทัน ก็จะเบาสบาย ทุกข์จะจางหายไปจากหัวใจ สมุทัยนั้นเป็นหลักธรรมดี พระพุทธองค์ชี้ให้เราเข้าใจ หยุดตัณหาได้ ด้วยใจตั้งมั่น เหตุแห่งทุกข์นั้น ก็หายไปเลย คำศัพท์เสริมสื่อการสอน อธิบายประกอบเพลง คำศัพท์ ความหมายง่ายๆ ทุกข์ ความไม่สบายกายใจ สมุทัย เหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ กามตัณหา อยากเสพสุขทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ภวตัณหา อยากเป็น อยากมี อยากเด่นดัง วิภวตัณหา อยากไม่เป็น อยากให้หาย อยากลบสิ่งไม่ชอบ